รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวไม่มีอ่ะโอ๊ย
สวัสดีครับซีแนมอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ เอาอยู่ไหนอ่ะอาจารย์
โอ้ยทางนี้
ฮะโอ๊ยไม่เหรอ
ตลกตลอดเลยเราอะ
โอ๊ยนี่ขายหน้าตาไม่ได้ขายตลก
แหม่เจอเราทุกวันศุกร์นี้ได้หากันนะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
รักมาก ติดตลาดมาแล้ววันศุกร์นะคะบ่ายสามโมงครึ่งแบบนี้ทางททบห้า
ติดตลาด เจอเจอกันได้
แน่นอนเราต้องมาที่ตลาด
ซีแนมและปกรณ์เมาเลอร์คูกิมิยะครับผม
ไปเบรกต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยว ต้นซ่าเองต้นซ่าเอง
อ๋อแล้วคนเดิม
แน่นอนคอนเซปต์ฮะเราจะไปลุยทุกตลาดทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะฮะ
ไปบุกไปลุยไปชิมไปช็อปไปฉกไปทุกที่อ่ะ
ที่ไหนมีของอร่อยของดีนะฮะเราจะไปลุยครับแล้ววันนี้ฮะด้านหลังเราเห็นไหมฮะนี่นักเรียนครับผม
เออ ใช่แล้ว บอกทำไมวะ แล้วเราก็มีแบบว่าแม่คงแม่ค้าด้วย
แล้วบอกทำไมเราให้ดูป้าย
อ๋อเหรอ นี่อะไร
นี่เชียร์รังสิตนั่นเองครับฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า
เฮ้ยสนุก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 
สนุกไหม เชียร์รังสิตแก
ชอบชอบเอาอีกเอาอีก
แกเหนื่อยเหนื่อย
เอาอีกชอบ
เอาเชียร์รังสิตครับเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮเฮฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า
พอยัง
เหนื่อยอะ
ฮะเสียไหม
เออแค่นี้ก็จบ
เสียรังสิต
เสีย
เออเสียรังสิตเนาะเหนื่อยไหม
เหนื่อย
อย่าดมไหม
อยากกินหิวเลยอะ
เสียรังสิตนั่นเองนะคะก็คือเป็นอยู่แบบกลางๆระหว่างคนที่เรียนมกรุงเทพมรังสิตโอ้โหเยอะแยะไปหมดแถวนี้
ครับ เอาละฮะเดี๋ยววันนี้ตลาดเซียร์รังสิตจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะเราไปหาผู้รู้ก่อนดีกว่าเขาบอกว่าคนนี้นะฮะใหญ่มากที่นี่
เนาะ ค่ะ ไปแล้ว ตัวใหญ่เหรอ
เก๋า เขาบอกเก๋ามาก
อุ้ยแล้วแล้วเราจะต้องเข้าไปแบบไหนอะ
ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะสิเอาละฮะ
นิดนึงใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าเขาคุมที่นี่
อ้าวถ้าพร้อมแล้วไปหาเขากันเลยดีกว่าครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกับผู้รู้ค่ะเรียกว่าเป็นผู้คุมตลาดนะคะผู้ที่รู้ทุกซอกทุกมุมของตลาดนี้เลยค่ะขอต้อนรับพบกับพี่ตั๊กค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่ตั๊กบริบูรณ์
บ โอ้ ไม่ใช่
อ้าว
นี่ตักมายุลา
อ้าวเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ตั๊กสีพอแน่นอน
เออ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่นี่ตักแก่
ไม่ ไม่ใช่เดี๋ยวให้พี่ตั๊กแนะนำตัวเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับตักไหนครับเนี่ย
ค่ะ
อ่าพี่ตั๊กกำพรธนูสินนะคะ เป็นผู้ดูแลตลาดสดเซียร์รังสิตค่ะ
ค่ะ เป็นผู้จัดการตลาดเนาะ
นี
ค่ะ
ดีก่ว่าโอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ในมุมแบบ bird eye view นะคุณผู้ชมข้างหลังนี่จะเห็นตลาดนัด
เห็นชัด
ค่ะ
แบบใหญ่กว้างขวางมาก
อืม
ค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับที่นี่ฮะ
ก็สิบกว่าปีค่ะ
โหนานนะ
โอเคนะ
นานค่ะ
เริ่มต้นตอนแรกๆนี่คือมีเยอะอย่างนี้เลยไหมคะหรือว่าเริ่มจากโซนตรงไหนก่อน
กับ อ่าเริ่มแรกจากโซนก็คือใกล้กับตรงวัดสันนะคะประมาณลูกค้าก็ประมาณไม่ถึงร้อยรายนะคะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ตกประมาณเกือบสามร้อยราย
โอ้
โอ้
โอ
นะคะ ก็เต็
โห
้
มมากขึ้นแล้วมีใช่ค่ะ
ตรงนั้นนะคะ มีแนะนำร้านเด็ดให้หนูไหมคะ
มีค่ะ
หนูมาถึงแล้วแบบอยากกินอะไร
เฮ้ย
มีค่ะมีค่ะ
อร่อยอร่อยวันนี้
อ่าถ้าเป็นโซนตั้งโต๊ะนะคะ ก็เป็นขนมจีนปักใต้คุณสมชาย
โอ
นะคะ
้
ถ้าเป็นซอยหนึ่งนะคะ มีแกงปักใต้เหมือนกันของคนนคร
แซ่บเผ็ด
ว้
นะคะ
เนาะเผ็ดเผ็ด
า
แล้วก็จนถึงปากทางซอยหนึ่งก็จะเป็นข้าวยำไก่แซ่บซึ่งยืนต่อคิวเป็นคนยี่สิบสามสิบคน
เนาะ แล้วเราจะได้ทานไหมเราจะได้ทานไหมล่ะวันนี้
ค่ะ ได้ได้ทานค่ะได้ทาน
อ๋อ
แล้วก็มาซอยสองปุ๊บเนี่ยก็จะมีในส่วนของซูชิ
เหรอ อ๋อ
นะคะและส่วนซอยสามตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกผลไม้
อ๋อ
มีพวกโยเกิร์ต หรือว่าจะเป็นพวกลาบน้ำตก ส่วนพอมาสุดท้ายของตรงที่หมูปิ้งที่คุณบอกว่าสวยไหมตรงนี้ก็จะมีส้มตำยายไผ่แล้วก็ที่อร่อยที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ
ครับ สวยๆเออ ตลาดนัดหน้าเซียร์รังสิต
อืม
จะอร่อยจะเด็ดเหมือนที่ตั๊กบอกไว้หรือเปล่า
ค่ะแต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตักก่อนข้อมูลดีๆข้อมูลความรู้ที่ให้เราได้ไปลุยตลาดเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะไปลุยกัน
วันนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับผม ไปลุ
นะคะ
เชิญคร
ไป
ย
ับ
เลย
เอาละฮะพี่ตั๊กก็บอกแล้วฮะมีหลายโซนมากเลยนะครับ
โอ้ โหต้องมา ค่ะอยากตอนแรกเนี่ยของกินเนี้ยแบบว่าเคี้ยวกรุบกรอบ
เฮ้ย
แบบว่ากินแล้วไม่อ้วนด้วยเพลินๆเหนียวๆกรุบกรอบแล้วมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดเนี่ยกินเคี้ยวได้เลย
เฮ้ยพี่ชอบมาก เอาสิ่งไหนไหนไหนอะไรอะไร ถุงพลาสติกอะ
ใช่ลองดู
ถุงพลาสติกกินแล้ว
ถ้ากินได้กินได้ เด็กดูอยู่ยุ่งเลยตอนเนี้ย
สีแดง
ไม่ใช่นี่กินไม่ได้นี่คือเหมือนแบบ
คนบ้าอะไรกินถุงพลาสติก
พ่อค้าแม่ค้าบางทีถุงขาดอะไรมาซื้อได้
อ่ะตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ก็มี
อย่างอันนี้นี่ก็ดีเหมือนกันนะฮะถ้าใกล้วันพระเนี่ยก็จะมีแผงอ่า
ได้เลย
ดอกไม้
หรือบางทีตามแผงแม่ค้าเขาก็แม่ค้าเขาก็ว่ากันก็มีใช่
ไหว้พระแล้วพระให้หวยนะ ไหว้พระ พระเคยให้หวยฉัน
เนาะ
ซื้อดอกไม้ไปไหว้ไหว้พระพระบอกเลย
บ้า
สามมาสามพุทโธภควาออกสามสามงวดนั้น
เฮ้ย
เออ
หนูก็ซื้อไปไม่เยอะไม่นั่นน่ะ
เอาไม่รู้แล้วแต่คนละสิ
โอ้ยมีผักทอดคุณขาคุณ
ไม่ไม่นี่เขาเรียกว่าชะอม
ชะอมนี่ไง
ชะอมกับมะเขือยาวทอด
นู่นผักทอดนู่นก็มีเห็นไหมแครอท
ทำงานทำงานเสร็จแล้วก็มา
เดี๋ยวต้องมาซื้อ
ร้านนี้เลยร้านนี้เลย
ใช่โจ๊กก็มีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตลาดเป็นตลาดตอนเย็นๆเนาะนี่เรามากัน
นะ
คนก็ซื้อโจ๊กก็มี
นี่โอ้โหพ่อค้าโอ้โหตักระวิงเลย
เออ
นี่นี่นี่ใครที่แบบว่าอยาก healthy หน่อย
นี่นี่ดิฉันชอบ
ร้านนี้เลยร้านนี้เลยเอาซะหน่อยซะหน่อยเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้
เต้าหู้
เออ
นี่มาแล้วฮะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสัมภาษณ์นิดนึงพี่แนม
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้น่าสนใจให้เราได้ซื้อบ้างคะ
คือผมชอบอันนี้นี่คืออะไร
บัวลอยน้ำขิง
แล้วทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ
มีหลายสีเหรอ อ๋ออัญชัน
นี่อัญชัน
อืม
เอาเหรอสีอัญชัน
อืม แล้วไอ้อันนั้นนั้นนี่นี่คืออะไรอะคะอันนี้ อ๋อน้ำเต้าหู้ไม่ได้ธรรมดามีแบบใบเตยด้วย
ใบเตย นี่ใบเตยเหรอ
เออ
เอะอะเอะอะก็โป๊ะเอะอะเอะอะก็
ว่าเขามีเพลงใหม่แล้ว
เฮ้ยซีแนมเราทำงานเหนื่อยจังเลยอะ
ทำไมอะ
อยากกินข้าวแต่ไม่มียังไม่ได้หุงข้าวเลยอะ
ไม่ต้องหุงมาที่นี่มีทุกอย่าง
อะไรอะ
ฝ่ามือ ก็มี
ว้ายมีเลย
ข้าวเปล่ามีทุกแบบข้าวทุกสิ่งข้าวทุกอย่าง
โอ้ย นี่เลยข้าวเหนียว
เออ
ห้าบาท
ใช่
เสาให้
สิบบาท
อ่า
เออได้ถุงใหญ่ถุงใหญ่หน่อย
หอมมะลิ
เจ็ดบาท
สิบบาทเจ็ดบาท
สิบบาทอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อันนี้ถุง
หอมมะลิ
ถุงใหญ่ถุงเล็กไง
เหรอ
โอ้ยแค่นี้ก็แยกไม่ออก
โอ้นี่พ่อค้าหน้าตาดีอ่าขันหล่อขันหล่อ
เอ ยต้องมาซื้อข้าวบ่อยๆแล้ว
ผลไม้ก็มี
ขนมหวานก็มีผลไม้ก็ม
ขายดีไหมแม่ค้า
ี
เอาไม่ได้ขายขนมเหรอคะ
อ่ะนั่นไงเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ขายดีเหรอขายดีค่ะเอาไม่ได้ขายขนมเหรอ
มีอะไรดีมีอะไรดีอ่ะ
ขนมไทยค่ะ
อ๋อขายขนม
ขายขนมดีใช่ไหม
อะไรขายดีขายเด่นคะคุณพี่
ก็หลายอย่างเหมือนกัน
เหรอ
อร่อยทุกอย่าง
อันนั้นอันนั้นขนมอะไรฮะ
ขนมชั้นค่ะ
เราไม่ซื้อเราไม่ซื้อเราไม่ซื้อ
ทำไมอะคะ
ขนมพี่เขา
ขนมชั้น
อืม
นี่อร่อยอร่อยอร่อย
มาชิมกันมีหลากหลายอย่างเนาะ
นี่บอกอร่อยอร่อย
นี่เพราะว่าค่อนข้างที่คุณผู้ชมจะงงว่าทำไมเราไม่เดินปกติคือซอยมันเล็กเราต้องแบบ
เหรอนี่กรุณาอย่าบีบ
ทำไมอ่ะ
คนที่มาซื้อผลไม้เนี่ยสงสารแม่ค้าหน่อยนะ
เออบางทีแบบไปจับ
เป็นไงบ้าง
อะไรเงี้ย
สุกไม่บีบบีบโบ๊ะคามือ
แปล แปลดเลย
โอ้อันตราย
แล้วก็มีซูชิ
อ่ะญี่ปุ่นก็มีเหรอ
มีมีนี่ไงมีซูชิ
นี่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 แมลงทอด
คุณไม่กินเหรอ
แกไม่กินเหรอ
โน
จริงเหรออร่อยจะตาย
แคลเซียมจะเยอะไป
พ่อค้าครับ
หายค่ะ
พ่อค้าอยู่ไหนฮะ
เอาแม่ค้าเขาขายสองอย่าง
ขายสองอย่างเหรอ
ขาย double เลยนะคุณ
ขอให้พี่แอมชิมหน่อยเขาอยากลอง
ไม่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 แหมอย่าเลย
ลองดูลองชิมหน่อยนะ
ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริง
ชิมหน่อย
ไม่เล่นไม่เล่น
ชิมหน่อยพี่แอมดักแด้
ไม่ไม่ไม่
ดูเลยดักแด้
ไม่ไม่ไม่ได้กดหรอไม่ชิม
ซีแนมเร็ว
ไม่
ชิมให้ผู้ชมดูฮะดักแด้หากินยากนะ
โอ้ย ไม่กินไม่กินไม่กินดีดีพี่อร่อย
มันอะอร่อยอะ
กรอบๆนี้เลยเหรอ
ผมยกให้เลยอะ
เหรอ
เมนูแมลงนะตลาดหน้าเซียร์รังสิตนะ
คือต้องมาให้มา
ถูกต้อง
ต้องใช่ไหม
เป็นเมนูอร่อยติดตลาด
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
แต่นี่ดีกว่าที่เขา recommend มาดูเหลืองอลามมันทั้งนี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับพ่อค้า
ชื่อป้อมครับผม
พี่ป้อมพี่ป้อมคะมีเมนูอะไรน่าสนใจแบบอาหารใต้รสแซ่บๆบ้างคะแบบเด็ดๆเลย
คั่วกลิ้งหมูค่ะ
คั่วกลิ้ง
ค่ะรสจัดแล้วก็มีซี่คั่วซี่โครงหมูค่ะเพราะว่ากำลังจะหมดแล้ว
ไตปลาเนี่ยมีไหมไตปลา
มีค่ะมีไตปลาค่ะแล้วก็มีไตปลาแห้งที่กำลังจะหมดแล้วค่ะ
โอ้ย
วันวันหนึ่งเนี่ยค่ะขายเนี่ยมีอาหารโดยประมาณกี่ชนิด
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกคูณค่ะ
เอาเหรอหมดหมดแล้วเสร็จก็จะหมดทุกวันนะ
ใช่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้างคะเป็นแกงเผ็ด
ใช่ค่ะก็จะมีเน้นจืดนิดหน่อยแล้วก็มีต้มนิดหน่อยแล้วมันก็จะเป็นเน้น
ทวนหน่อยทวนหน่อยทวนหน่อย
ขอเชิญชวนคนใต้นะคะมาซื้อของกินของชายที่ตลาดเซียร์รังสิตนะคะ พอที่นี่จะมีให้ซื้อให้เลือกเยอะแยะค่ะติดตลาดค่ะ
มีร้านหนึ่งแปลกมาก
ร้านนี้เออร้านนี้อะไรเนี่ย
คือสำหรับคนรักสุขภาพบางทีเวลาจะกินของทอดหรือกินซาลาเปามันกลัวจะอ้วนกลัวจะแป้ง
ครับ เออ เออนี่นี่นี่
แต่ร้านนี้เขาบอกว่าซาลาเปาทอดน้ำ
จะบ้าล่ะทอดน้ำ
ใช้น้ำทอดจริงๆ
น้ำก็ไว้ต้ม
อันนี้เอาไว้ทอด
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อติครับ
พี่ติพี่ติซาลาเปาทอดน้ำคือยังไงใช้น้ำทอดมันคือยังไงคะ
พี่ติ พี่ติ
อ๋อใช้น้ำผสมกับเออน้ำมันหน่อยหนึ่งน้ำมัน
คือมันมีนิดนึง
นิดนึง
แล้วก็
หนูอยากเปิดเปิดให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้โห
อ๋อมันเหมือนต้มเนาะ
น่าสนุกมากเลยใช้เวลานานไหมฮะในการ
ก็สิบห้าทีครับ
อันไหนที่จะขายดีกว่ากันคะ
หมูครับหมูจะดีกว่า
หมูงั้นเราชิมหมูมา
อ่ะขอลองขอลองสักอันได้ไหมอันลูกเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
ขายยังไงคะอย่างนี้
ลูกสิบบาท
มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนซาลาเปานึ่งแบบจะเป็นนุ่มๆนุ่มๆแต่ว่า มันจะมีความเหนียวเหนียวหนึบๆกว่าแป้ง
เออ
เนาะ อร่อย
อ๋อ
ไม่ร้อนเออไม่ร้อนด้วยอืม
อร่อย อืม
แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบอมน้ำมันอ่ะ
นี่กาแฟอร่อยมากอ้าวเมนูซาลาเปาทอดนะฮะ
อืมทอดน้ำทอดน้ำ
ร้านพี่ครับ ครับผม
เป็นเมนูอร่อย
ติดตลา
ติดตลาด
ด
อยากให้มาลองชิมกัน
ครับผม
แล้วที่สำคัญมันจะแบบอมน้ำมันนิดเดียวแล้วแป้งมันเหนียวขึ้นนุ่มขึ้น
อืม อ๋อ
ใจดี
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
คุณพี่คะ
ถัดจากซาลาเปาทอด
มันมีคิวอะไรยาวๆอยู่
ผมเห็นนะฮะแต่ละคนลองไปถามเขาหน่อยไหมล่ะ
โอ้ โอ้นี่เขาเขายืนรอรถหรือเปล่ายืนรอ
เออนิดนึงฮะนิดนึงฮะ อันนี้ยืนรอรถหรือรออะไรครับพี่ครับ
รอรถเมล์หรือเปล่าคะหรือว่ารอรถตู้หรือว่ารอรถสายไหนหรือว่าจะกลับบ้านทางไหนหรือว่ายังไงดีคะ
รอซื้อยำไก่ค่ะ
เรียกว่ารอซื้อยำ
รอยำไก่แซ่บค่ะ ซื้อยำค่ะ ซื้อยำไก่
ซื้อยำรออะไรครับ
ยำไก่แซ่บ ยำไก่แซ่บ
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
บ้า จะมาต่อคงต่อคิวยาวอะไรขนาดนี้
เมืองไทยไม่เคยเห็นหรอกครับเคยเห็นแต่ญี่ปุ่นหรืออเมริกา
เฮ้ย แสดงว่ามันต้องมีของเด็ด
นี่เดี๋ยวเขายืนต่อคิวเป็นระเบียบเรียบร้อยกัน
โอ้ไม่ได้รอรถรออะไรนะยืนรอยำไก่แซ่บ
เข้าไปคุยกันเลยดีกว่า
นิดหน่อย
ไปตามมาฮะคุณผู้ชมครับ
ไป
มองผ่านมาร์กก็รู้ว่าน่ารัก
นั่นแน
แม่ค้าจ๋า
่ จ้า
ค่ะ
เปิดมาร์กซะหน่อยได้ไหมจ๊ะ
<laughs> สักครู่นะคะ
ไอ้เนี่ย
จ้า
แล้ว
มันเพื่อความสะอาดอยู่คุณค่ะ
มือยำนี่มีหลายคน
ปั๊บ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 
นี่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 
ชิมไหม
รอดูไหมคะเดี๋ยวมีคิวยาวมีคิวยาว
ใช่เดี๋ยวเราจะขอชิมแบบสักน้อยหนึ่งเนาะสักแบบสักนิดหนึ่ง
เอาละฮะคือปกติเนี่ยอ่ามีคนมาจีบ
เฮ้ยของเราโอ้ยมาแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวไปแล้วล่ะค่ะไปแล้วฉันมีมีหลายคิวรออยู่
ต้องชิมก่อนเหรอ เหมือนเขารำคาญน่ะ มันอยู่ในเนื้อไก่ไหม
อืม
มันชุ่มไหม
อืมเดี๋ยวพูดอะไรแย่นะว่าแบบ
มันคลุกคลุกคลุกทั่วไหม
ไก่แบบยี่ห้อดังๆยังอายอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ทำเป็นเล่นน่ะ
อืม อ่ะ ร้านยำไก่แซ่บนะคะตลาดเซียร์รังสิตนะคะ เมนูนี้เลยเป็นเมนูอร่อยติดตลาด
ติดตลาด
มาเถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเห็นไหมคะหน้าตาดีพ่อค้าหน้าตาดีไม่ได้แล้วเลย
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ค่ะ
ชื่อเอกครับ
พี่เอก
พี่เอกนี่คะ
แพทค่ะ
คุณเอกกับคุณแพท
ขายอะไรบ้างคะน้ำอะไรบ้าง
เออ
น้ำมะพร้าวกับน้ำตาลสดครับ
นี่
โอ้โห
ผู้ชายขายน้ำ
คุณตาแล้วดีเหรอจะดีเหรอ
น้ำตาลสดและน้ำมะพร้าวไง
โอเคโอเค
นี่แนวน้ำมะพร้าวเนี่ยดูฮะผู้ชมฮะ
เอ
ขวดอย่างนี้กี่บาทครับ
๊
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิ
ยี่สิบบาท
บน้ำตาลสดเหรอคะก็เหมือนกันไหม
น้ำตาลสดเท่าไหร่ครับ
น้ำตาลสดยี่สิบเหมือนกันครับ
ยี่ส
น้ำตาลสดยี่สิบเหมือนิกันทำไมถึงมาขายอะไรแบบนี้ฮะ
บ
ขายพวกนี้มันมันดีกว่า เป็นพวกน้ำคนมันกินทุกวันไง
อ๋อ
น้ำนี่คนกินทุกวัน
มันบริโภคทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้ฮะอยากจะเจอพ่อค้าหล่อแม่ค้าสวยนะฮะ
ใช่ อยากทานน้ำอร่อยๆมาได้
ร้านนี้ อ่ะแม่มานะฮะ
นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขายดีขายดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่พี่กำลังทำขนมอะไรเผาอะไรคะ
ทำอะไร
ทองม้วนสดค่ะ
อะไรนะคะ
ทองม้วนสดค่ะ
ทองม้วนสด
ทองม้วนสด อ๋อมันมัน
อ๋อแล้วก็ทำสดเลย
มันต่างยังไงกับทองม้วนธรรมดายังไงคะพี่
มันมันต้องทำร้อนๆนะคะเพราะว่า
อ๋อปกติทองม้วนมันจะแข็งๆนี่คุณ
แข็งแข็งสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ
ใช่
สีน้ำตาลมันมันต้องปล่อยให้ไว้ให้กรอบก่อนนะคะมันร้อนนะคะ
ขอชิมขอชิมอันหนึ่งนะ
โอ้ยเอาคนละครึ่งคนละครึ่งมา
อันหนึ่งอันแรกอันแรกอันแรก
เพราะว่าอันนี้จะร้อนมาก
ร้อนร้อน ซีแนมซีแนมลองซีแนมซีแนมลอง
ลายมากเลยอ่ะ ฮะจริงจัง
ซีแนมกิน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 ไปกินไปเป็นไงเป็นไงเป็นไงยืดเป็นไงเป็นไง
ร้อนก่อนอันดับแรก
ร้อน
บอกเลยว่าร้อนมาก
ใช่ไหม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 
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
แต่ว่า หอมมะพร้าวอืมหอมมะพร้าวแล้วก็ได้ความเป็นทองม้วนแหละแต่ว่า มันไม่กรอบเนาะมันนุ่มๆแล้วก็หวานกำลังดี
อร่อยอ่ะ อร่อยแบบนี้
อร่อยดิ
ยกก็เป็นเมนูอร่อย
เจ๊ตัง
ติดตลาดสุดยอดจริงๆครับ
ต้นซอยต้นซอยมาเจอเลยนะร้านนี้
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
นี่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 
โอ้แล้วคุณมุงเยอะจังเลยเข้าไปข้างในได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
ไปคุยกับเขาหน่อยสิ
โอ้ย
เอออะไรอยู่เนี่ยขายอะไรเนี่ย
นี่ไง
กินผักไม่ไม่ช่วงเรื่องการกินเจนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่เรื่องการกินเจนะ
คนเล่นขนาดนี้ใช่ไหมถ้าอยากรู้ก็ต้อง
เออเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เรียนอาหารหนังสือเหรอฮะเราฮะ
สวัสดีค่ะ นี่เราจะดูได้ว่ากี่โมงแล้วตอนนี้
มาทำอะไรเนี่ยไม่ยอมกลับบ้งกลับบ้านเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ยฮะชื่อน้องอะไรครับ
น็อตครับ
น้องน็อตนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
น้องๆแนะนำพี่หน่อย
ค่ะ
สวัสดีฮะ
ไหนคุณแม่ปะคะสวัสดีค่ะให้น้องๆแนะนำดีกว่าว่ามี
สวัสดีค่ะ
เออ
อะไรบ้างที่ร้านมีไส้อะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ขายอะไรขายอะไร
ก็จะมีขายลุยสวนครับ
ค่ะ
ก็จะมีห้าไส้
ลุยสวน
ก็จะเป็นเห็ดหอมหมูยอหมูสับทูน่าปูอัด
อ๋อรวมทีนี้ได้ไหม
เห็ดหอมหมูยอหมูสับทูน่าปูอัด
รวมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ ก็จะเป็นสามไส้คละกันไปกล่องละสามสิบห้าบาท
ขายยังไงคะกล่องหนึ่ง
พิเศษสี่สิบห้า
สามสิบ
เขาบอกว่าเด็ดมากครับผักเนี่ยเสน่ห์ของนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ผักสดใหม่
ห่อกันตรงนี้ทานกันสดๆใหม่
กรอบ น้ำจิ้มเนี่ยซีฟู้ดในรสเด็ด
ๆอ๋อ
นอกจากซีฟู้ดครับน็อตครับอันนี้น้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มหวานครับ เป็นสูตรเวียดนาม
อ๋อ อ๋อมีแบบน้ำจิ้มหวานด้วย
สูตรเวียดนาม
เผ็ดน้อยหน่อย
นี่ไงนี่ไง
เผ็ดจะน้อยหน่อยเอ้า
อ๋ออ่ะ
ผมสั่งกล่องหนึ่ง
เป็นรวมแล้วกันเนาะเป็นรวมอันด้านหลังทำไมหน้าตามันแปลกๆไม่เหมือนด้านหน้าคะ
รวมกัน
จะเป็นเมี่ยงยวนค่ะ
อ๋อเมี่ยง
อ๋อเมี่ยง
หน้าตา
ยวน
ยวน
จะเป็นอย่างนี้
มันต่างกันยังไงอะคะ
ตัวนี้จะใช้ใบเมี่ยงแบบเวียดนามห่อนะคะ ผักก็เป็นผักไฮโดรโปนิกค่ะ จะเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะตัวนี้
อ๋อ
และไส้ทั้งหมดจะมีอยู่แปดไส้
เฮ้ยนี่น่ากิ้
โอ น่ากินนะ
ลองไหมคะ
น
ลอง
นี่ไงนี่ไง
เอาอันนี้ด้วย
อันนี้หนึ่งกล่องแล้วก็อ่ะแบบนี้หนึ่งกล่องอ่า
มามาเลยมาเลยมาเลย
เป็นหมูยอ
เป็น ต้นหนูควรจะจิ้มอะไรดีคะ
หมูยอเวียดนามไงเวียดนามหมูยอต้องเวียดนามอ่าเวียดนาม
นี่เอาเอา
เวียดนาม
โอ้ย
โอ้ยแล้วคำใหญ่โตมากเลย
มโหฬารด้วย
นี่มันดูสุภาพอะคลีนไหมคลีนเลยอะ ลองกินมากเหมือนยายเคี้ยวหมากกันพวกคุณเนี่ยคุณกินให้มันสุภาพหน่อยได้ไหม
กัดก็ได้นะคะ กัดครึ่งหนึ่งก็ได้
อันนี้ไส้ปูอัด
อืม
ปูอัดซีฟู้ดเท่านั้น
ค่ะ
นี่แล้วบีบ
อืม
บีบไปก่อนเพื่อน้ำจิ้มเนี่ยพอปล่อยปั๊บมันจะดูด
จะจัด
โอ้
ดูดเข้ามา
มีเทคนิค
เทคนิคเทคนิคดูดเข้ามาอย่างนี้ปั๊บเสร็จปั๊บ
อืม เหมือนพวกพม่าเคี้ยวหมากเราแบบ ทาดา
ใช่ โอ้โหแล้วดูดูไส้ดิดูไส้พี่เขาดิ
อันนี้คือจะมีมะม่วงอยู่ด้วยค่ะ
อื
อ๋อ
มน้ำจิ้มนี่คือทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหม
มา
ใช่ค่ะ
คะ แหมเห็นหน้าจอกันขนาดนี้แล้วนะคะต้องมาค่ะมาเลยง่ายๆมากนะคะอยู่ที่เซียร์รังสิตแต่ว่าเมนูวันนี้ ทุกเมนู
ยกให้เลยฮะเป็นเมนูอร่อย
นะคะ ติดตลาดทั้งลุยสวนและทั้งเมี่ยงโอ้โห
ติดตลา ด ยังไม่อิ่ม
ยังนะ
ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ด
คือแค่เดินผ่านก็เด็ดแล้วอะ
หวานหวาน
แล้วแบบลำไยเน้นๆเต็มถ้วยอะเคยเห็นที่ไหนแบบนี้ไม่มี
กีวีอย่างแน่อย่างแน่ฮะเอาไปคุยกันหน่อยดีกว่าฮะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ
พี่ออนค่ะ
พี่
ต้องเรียกพี่
ออน
พี่ฮอนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ลำไยแปะก๊วยค่ะ
ลำไยแต่กว่าพี่ออนแล้วทำไมลำไยมันเต็มถ้วยขนาดนี้
อ๋อเหรอ
<laughs>
ลำไยนี่คือ
มันอร่อยมากเลยค่ะ
ไม่เอาพี่ออนมันอร่อยมากเลยอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรอะ ลำไยแปะก๊วยเนี่ยเขาต้องผสมน้ำแข็งไหมหรือยังไง
แล้วแต่อันนี้ซื้อกลับบ้าน
หรือกลับบ้าน
อ๋อคือหมายถึงว่าถ้าอย่างนี้คือหนูซื้อหนูก็ไปใส่น้ำแข็งเองอะไรที่บ้าน
ชุดเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่ชุดอันใหญ่ๆ
เจ็ดสิบค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นแก้วแบบนี้คะ
เจ็ดสิบ
ห้าค่ะ
เออยี่ห้าอ๋อนี่ไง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 
ยี่ห้าบาท อ๋อมีลำไยอันนี้อะไรฮะเนี่ย
พุทรา
พุทราเชื่อมพุทราจี
อ๋อเดี๋ยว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 ใส่ใส่เยอะอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะใส่เยอะ
ไม่กลัวขาดทุนเลยฮะ
ไม่กลัว
โอ้โอ้ยตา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 ย
ขอให้ลูกค้าซื้อ
โอ้โห พอแล้วครับ
คุณพี่ไม่เห็นด้วยเลย หมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
แก้วรั่วหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันหมดเร็วอย่างนี้ทีนะ
<laughs> ก็มันอร่อยลืมตัวมันก็ดูดเพลินๆหมดแก้วสิคะคุณขา
วิธีการทานครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ผมแน่นอนฮะต้องแนะนำว่า ให้กินผลไม้ก่อน พอดีมันไม่มีที่คีบครับ
ไม่ทันแล้ว
ผมจะใช้นิ้ว
กินไปแล้ว
หยิบมาอย่างนี้ฮะ
กินไปแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เนื้อทั้งนั้นเลยอะ
เนี่ย อื
หวานอร่อยมาก
มกินพุทรากินผลไม้อบแล้วก็ตามด้วยน้ำลำไยเป๊ะ
ไม่หวานไปไม่หวานไปด้วย
ให้เลยดีกว่าคุณพี่
เมนูแบบนี้นะฮะเราทั้งสามคนยกให้เป็นเมนูอร่อย
อร่อย
ติดตลาดสุดยอด
ติดตลาดมาจะจำเนาะดีนะ happy นะ
สุดยอด finale เยี่ยม
อะไรเหรอ อุ้ยมาเกือบไม่ทัน
คุณดูสิครับผู้ชมฮะ
มันเหลืออยู่นิดเดียวแล้วเนี่ย
ถาดใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
เต็มตอนแรกเนี่ย
หายหมดเกลี้ยงแล้ว
อ๋อแล้วนี่ลิงพุ่งตัวมาแล้วนะร้านปูยำนี่ยำมะม่วง
โอ้โห
แค่นี้เพิ่งจะประมาณทุ่มนิดๆเองนะ
ปูจืดเหลืออีกไม่กี่ตัว
ปูม้าก็เหลืออยู่แค่นี้
นิดเดียวเองสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดคุยนิดนึงนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อสมพรครับ
ชื่ออะไรครับ พี่สมพรพี่สมพรไปสูตรยำมาจากไหนอะ
พี่สมพร
อ๋อคิดเองครับ
คิดเองเหรอ
เอง
ครับ
คือถ้าเปลี่ยนคนยำอ่ะไม่เอาแฟนพี่มายำอ่ะพี่ไปไปปรุงยำเองอร่อยเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
นี่นะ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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จุดรสเด็ดสูตรเด็ดของพี่มันอยู่ตรงไหนคะ
อ๋ออยู่ที่น้ำจิ้มครับ
อ๋อน้ำจิ
น้ำจิ้ม
ครับผม
้ม
อ๋อในออมันพิเศษตรงน้ำจิ้มไง
เป็นเป็นน้ำยำอะครับผม
น้ำยำพิเศษมาแล้วเนาะ
ทำไมเองแล้วปูเนี่ยค่ะปกติโดยปกติก่อนที่มันจะแบบเหลือน้อยขนาดนี้มีปูอะไรบ้างคะ
ก็มีปูม้าสดปูม้านึ่งแล้วก็ปูจืดดองน้ำปลาครับชื่อปูแสมครับผม
เออ เออ ผู้สมัยด้วย
อ๋อปูสมัยปูสมัย
พี่ครับ
อ่ะ
ผมและซีแนมฮะขอหนึ่งชุด
มาทั้งทีหนึ่งชุดเด็ดๆแซ่บๆเลยเอาปูปูอะไรที่แบบ
ชิม ขายดีสุด
คนมากินเยอะสุดค่ะที่สุด
ปูม้าแล้วกัน
ปูม้าอ่ะมาเลยค่ะ
มา อ่า
อ่า
เดี๋ยวรอนะฮะมะม่วงมีปัญหากับการค้าขายของเราไหมฮะ
แล้วก็ แป๊บ บางทีน่านไม่มีมะม่วงเงี้ย
ครับไม่มีไม่มีครับมีตลอดทั้งปีครับ
อ๋อมีตลอด
ครับ
แล้วมันเปรี้ยวไหมมะม่วงทุกเปรี้ยวทุกหน้าเหรอฮะ
ก็เหมือนเดิมทุกหน้าเลยครับ
นี่มาแล้วใช้ช้อนฟักเลย
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่คิดจะกินมะม่วงเลยเหรอคะ เน้นไปที่ปูเลย
เมื่อกี้สั่งอะไร
ปูม้า
อืมได้กันกินเป็นปูปูดิ
โอ้โหโอ้โห ดูดปู ผมมีอย่างแจ๊บผมขอเบาๆก่อนดีกว่านะฮะอ่ะเป็นเป็นอ่ารสชาติของยำนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม อื
นี่เป็นมะม่วงนะครับมีการสับอย่างพอดีคำแล้วก็สูตรน้ำยำอย่างพิเศษนะครับฉะนั้นยำมะม่วงรสเด็ดนะครับมาแล้วฮะ
ม
อืมกะปิมา
อืมหลุดมือด้วย
มีกะปิแล้วอืมเปรี้ยว
เนาะอร่อยกำลังดีเปรี้ยวเลยใช่ไหม
แต่อร่อย
อืม
ยำมะม่วงต้องเปรี้ยว
ใช่
และรสถึงแบบถึงเครื่องแบบนี้ ปูเป็นไงปูสดไหม
นี่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะที่บอกเลยว่าเขาจะมีน้ำจิ้มที่เป็นเหมือนเอกลักษณ์รสชาติเขาเนาะแล้วก็ปรุงความเปรี้ยวความอะไรลงไปแล้วความเผ็ดเราบอกได้
อือเผ็ดเผ็ดแถวเลย อืม อืม
ว่าเราจะเอาชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแต่ปูม้าขอบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นและสดมาก
ครับ เอาละฮะนี่วางปูม้าก่อนเลยครับซีแนมครับเอาละฮะยกให้เลยนะครับสำหรับเมนูยำมะม่วงนะฮะกับปูหลากหลายรูปแบบตรงนี้นะครับเป็นเมนูอร่อย
นะ ค่ะ ติดตลาดรสแซ่บรสเด็ดจริงๆก็มาชิมกันได้นะคะที่ตลาดเซียร์รังสิตนั่นเอง
ติดตลา ด ครับ นี่นะฮะสุดยอดมากตลาดเซียร์รังสิตนะครับเป็นศูนย์รวมนะฮะของกินของอร่อยนะครับด้านหลังเห็นไหมเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีเยอะไอตรงไอทีนี่ก็มีเพียบพร้อมเลยทีเดียวครับว่าแต่ว่าซีแนมหายไปไหนฮะซีแนม ซีแนม
อยู่นี่อุเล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 ่
ตลกตลกตลอด
ตลาดเชียร์รังสิตไง
ตลกตลอดนะ
เชียร์รังสิตอุเล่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 
เอ้าเล่เล่เล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮ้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 
อุเล่ โอ้ยพอสนุกมากวันนี้
ชอบมาก
อร่อยมากกางเกงก็แน่นมากเลย
สมกันแล้วนะฮะที่ผู้การตลาดพี่ตั๊ก
โอ้ย เราไปชิมอร่อยทุกร้านจริงๆ
ถูกต้อง
และยังมีอีกหลากหลายที่เรายังไม่ได้ไปแนะนำอย่างโซนแฟชั่นอะไรก็มากันได้ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านด้วยและที่สำคัญเลยขอบคุณพี่เอกใจดีของเราก่อนค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะฮะขอบคุณสถานที่นะฮะตลาดเซียร์รังสิตนะครับและผลิตภัณฑ์ไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายทุกวัย
ไอแคลเซียมพลัสนะคะเพื่อกระดูกที่ดีทุกวันของคุณ
วันนี้ต้นซ่าแล้วก็ซีแนมไปก่อนแล้วกันนะครับ
ไปเนาะวันศุกร์หน้าทางคาราบอห้าบ่ายสามโมงครึ่งมาเจอกับเราได้เหมือนเคยวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้าฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาเฮ้เล่เล่เล่ฮ่า